สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
คุณอยู่ในช่อง
โอ้ โอ้ยไม่เสียงไม่ได้น่าฟังสักอย่างเลย
มันดูแบบกังวานไหม เหมือนแบบ
เสียงใหญ่เหมือนตัวเลย
มันอยู่ในโอ่งอะ มันอยู่ในโอ่ง
วันนี้พวกเราจะมา React Stray Kids อีกหนึ่งแมตช์นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรา React ตามเก็บผลงานเก่าๆเขาไปเปิดโลกของพวกเราเนี่ยเขาก็
ใช่
เหมือนรู้ว่าเขา
ทำไม
เหมือนรู้ว่าพวกเราแบบรอเขาอยู่
หลงรักเหรอ
เหมือนพอเขารู้ว่าเราติดตามเขาเลยทำเพลงให้เราเลย
เฮ้ย
เขาเลยใช่เขาเลยทำเพลงให้เราสามคนสองเพลงเลย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เพื่อให้เรามาทำมีคอนเทนต์นี้ ซึ่งถ้าเราไม่บอกเขาว่าเราจะทำ
โอเค
React เนี่ยเจยังไม่ปล่อยเขาเขาปล่อยอยู่ดีนะ
เขาก็ปล่อยอยู่ดี เอาเอาเขาปล่อยอยู่ดีเขาปล่อยอยู่ดี มันไม่ใช่เราหรอกมึง
ซึ่งเขาปล่อยมาสองเพลงนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงแรกกันก่อน นั่นก็ชื่อว่า
Winter Fall
มีเอสด้วยมีเอสด้วย
Later.
ไปดูกันว่ารอบนี้เขาจะชกต่อยตบตีหรือเปล่า
เพลงช้าเหรอ
ก็ winter winter ไหมเธอ
เออ นี่ไงเธอ
แล้วฉันอ่านซับนะตอนนั้น
เหมือนซับเลย
เออขอแก้หน่อยเขาบอกว่าซับอันเนี้ยถูกต้องแล้ว เจ วาย พี แปลเอง
เป็นคนแปลเอง เพื่อให้ถึงแก่น
อืม
ว้าว
คนเนี้ย
ทำไมรอบนี้มันหล่ออ่ะ
มันไม่มีบาดแผลแล้วไง
มันมีบาดแผลหรอ
อืมไฟเธอ
อุ้ย อุ้ย นี่เลย
อืม
นี่เลย
ชางบินชางบินของฉัน
หล่อ เจ ว ายพี
โอ้ย
เขาแปลให้เราเหรอ
ใช่เขาบัง
เป็นภาษาไทยเลยเหรอ เลิศ
บังชานเมื่อกี้บังชานเหรอ
หิมะตกลงมาอย่างสะอาดสะอาด
<laughs> อ่ะลองตาม
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ Love you love you take a kid love you love you
อื ม
เธอทำไม เอ็ม วี นี้เขาดูเป็นผู้ชายดีๆอ่ะดูไม่มีเรื่องชกต่อยกั่บใครแล้วอ่ะ
ใช อุ้ย
บังชานเขาดูบังชาน
ฮัลโหลฮัลโหล
คุยกับ
อ๋อเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาพูดโทรศัพท์อืม
เขาโทรมาเหรอ Hello
ฉันชอบคนนี้ป่ะ
อุ้ยฉันชอบคนนี้มากเลยอ่ะ
บังชานไง
เออ หน้าเขาแบบ
ใช่ฉันชอบก่อนเธอเธอไปต่อคิวห่างแถวเลยฉันคือคิวแรก
เกรี้ยวกราด ฉันฟังฉันรู้จักวงนี้ก่อนเธอนะ
แล้วไงนี่ไงคุณยายผมยาวที่เธอชอบอ่ะ
คุณฟิลิกซ์
หรือมันอาจจะมีจุดพลิกตอนท้ายอาจจะต่อยกันเองเพราะว่ามันต้องมีบาดแผลดิ StrayKids อะ
หรอ
ตอนนี้ฉันกำลังสงสัยว่าเขาโทรหาใครกัน
จริง
เสียงยายชางบินนางมีเอกลักษณ์มากเลยเนอะเวลาแรปอะ
ใช่
นางมีความ จีดากอนเบาๆเสียงคล้าย
เสียงแบบ เสียงแสกๆหน่อย หิมะตกลงมา
เวอร์ชันไทยเหรอ
ๆเวอร์ชันไทยเหรอแปลไทย
เออ ก็เขาแปลมาแล้ว
ไอ้หนุ่มอกหักกันหรอหรือว่ายังไง มันไม่โดนทำร้ายทางร่างกายแต่มันโดนทำร้ายทางจิตใจไงรอบเนี้ยมันไม่มีบาดแผลตรงหน้ามันมีบาดแผลในใจไง
จิตใจ เธอ
มามาโอ
อืม
มานี่มามาหาเจ๊
เจ๊เหรอ
เจ๊เจ๊แต๋ว
เธอโอบพร้อมกันได้ทั้งวงเลยนะ
ได้เพราะฉันตัวใหญ่ฉันมือกว้าง
อ้อมกอดเธอ
อืม
เป็นแบบอกหักอกใจเหรอ
อืมเหมือนแบบว่าเธอจากไปในยุคในฤดูฤดูหนาวอ่ะ
โหยหาเหรอ เออเออเลิศ
ก็เหยียบไปเลย
อุ้ยอุ๊ยรองเท้าอะไรเนี่ย อุ้ยรองเท้าเหมือน
ลิซ่า
ลาลาลินะ
อันนี้เหมือนไทยตรงอโศกเหมือนกันนะ
โอเค ถ่ายที่ไทยทั้งหมด
ตรงมสวอ่ะ
ยายผู้หญิงหน้าไหนเหรอฉันถามหน่อย
จริง
จริงหิมะก็ตก
เออ
ชะนีหน้าไหนมันกล้าทิ้งยายพวกนี้
จริง
จริง
ราหูคงอมแหละก็เลยหน้ามืด
จริง
จริง นี่ดิดูดิผู้ชายต้องมานั่งเสียใจอยู่ที่ตู้โทรศัพท์เนี่ยตั้งนานสองนาน
เออ จริง อะไรอ่ะ
อุ้ย
เผาเผาทิ้งเลยเหรอ
เผาโทรศัพท์ทิ้งเลย
มาเผาชะนี
ฉันนึกว่าโอ่ง
อ๋อโอเคไอไฟโอ่งไฟพัวเหรอ
ไฟโอ่งสมัยเด็กๆอ่ะ
เธอบ้านนอกเลยนะ เกาหลีเขาไม่รู้จักหรอกมั้งไฟโอ่งอ่ะ
จริง
ก็เผาเลยค่ะ
เธอเผาไปเลยแล้วเธอก็ลืมเขาซะอืม
อืม ดูไปนการแสนไกล
มึงไงบีนี้พวกนาง
จากนี้ไม่ใช่เราเหลือเพียงแค่ตัวฉันเขาบอกก็คือไม่มีคำว่าเรา
ดูดูเป็นแบบ
อุ้ยดี
ผู้ชายดีๆแล้วอะดูถ้าแบบไม่ชกต่อย
จริง
แล้วก็หน้าคือคุณหนูลูกคุณทุกคนเลย
รอแล้วแต่เผานะหัวรุนแรงนิดนึง
จริง
อ่ะ WinterFalls
WinterFalls ถือว่า เธอรอดูให้มันจบสิ้นเลยเหรอ
Stray Kids everywhere all around the world
You make stay kids stay
You make stay kiss stay ก็ประโยคเดิม
ก็เหมือนเหมือน tagline เขาหรอก
ใช่ใช่ feel งั้น
ใช่
เหมือนแบบสโลแกนสินค้า
Stray Kids everywhere all around the world You make stay kids stay
จริง
Stray Stray
ฉันอยากใส่สเตย์อยู่นะเพราะว่ามันฉันหน่อย
คืออะไร
เธอทำไม
ฉันเคยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนจะไปอีกเพลงฉันมีความฝันว่าแต่ก่อนฉันอ้วนใช่ไหมแล้วนมอ่ะฉันใหญ่ฉันก็เขินเวลา
เธอเดี๋ยวนะเธอมีความฝันว่าแต่ก่อนเธออ้วนเหรอ
ไม่ฉันอ้วนนะฉันฉันฉันนมใหญ่ฉันมีความฝันว่าฉันอยากจะ
เธอทำตามความฝันได้แล้วนี่
เอฟ สเตย์แบบผู้หญิงมาใส่แล้วให้นมมันเล็กแต่ฉันก็
แล้วเธอทำไหม
เคยใส่แล้วแล้วมันตรงเนี้ยมันเล็กแหละแต่มันดันขึ้นข้างบนแทนมันก็เลยเป็นเนื้อ
ก็เหมือนคอเซ็ปต์ป่ะเหมือนคอเซ็ปต์
มันก็เลยเป็นเนื้อปิ้นตรงนี้มันก็เลยไม่เนียนก็เลยแบบไม่เคยได้ตัวเล็กกับเขาหรอก
ถ้าเธอได้แต่งหญิงนะ
ทำไม
เธอเนียน
เพราะคนอ้วนแต่งหญิงเนียน
คนอื่นแต่งหญิงคือเนียน
อ่ะคุณผู้ชมขออีกหนึ่งเพลงก็คือ Christmas
Evil
Evil Evil เหรอ
Evil Evil
อีเวล เออ
มาเมื่อวาน
ดูปกมันน่ารักมากเลยนะ
มาเมื่อวานมา
จริง
ว้าว
Last Christ ข่าวด่วนครับ
ไม่ใช่
เอาใหม่
อุ้ย
목소리를 잃은 산타 가
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่มีเพลงค่ะ
อืมเล็บแดงมาเลย
อันนี้ดู
속보입니 다.
สดใสดีอะ
소리 괴 물의 공 격으 로 목 소리 를 잃은 산타 가
ข่าวด่วนครับมีการว่าจ้างซานตาคลอสคนใหม่มาแทนซานตาคลอสที่รอรักษา
치 료를 앞 두고 대 리 산 타 를 고 용했다고 합니 다.
เนื่องจากถูกสัตว์ประหลาดจอมกินกินเสียงครับผม
특별 채용된 대리 산타가 전 세계 어 린이들에게 기쁨을 줄 수 있을지
เป็นที่น่าจับตา
แล้วถ้าจะถ้าเธอขับรถแล้วรถติดอยู่ข้างๆรถคนพวกเนี้ย
귀추가 주목됩 니다. 준비하자.
ฉันช็อก
ดูดิ
มันเป็นเจ้าเด็กดื้อกันแล้วอ่ะ โอ้
เหมือนเราสกูปี้ดูเลย
กำลังจะพูดเลย
Christmas EveL คืออะไร
มันคือเล่น Eve แล้วก็เอาตัว L มาเป็นมันก็เลยกลายเป็น
อีเวล
Vel ใช่ไหม
ว้า
เอา เมื่อวานเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นเพลงน่ารักใสๆอันเนี้ยก็เลยยังไม่ได้ดู
เพลงแรง
เซ็กซ่าเหรอ
เออนี่สิเตคิดที่ฉันรู้จัก
ว้าย
อืมน่ารักอ่ะอุ้ย
No โอ้แฟนตาซี
อันนี้คือตู้แช่เซเว่นขนาดอย่างนี้เลย
โอเค อันนี้อะไร
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยน่ารักว่ะ
อุ้ย กราฟิกมันจัดจ้านจังวะ
น่ารัก
Evil
เอาออกไปเลยเอ้ย ว้าว
มึง
เสียงอ่ะมึง
ไม่เห็นหรอกขนลุก เพราะว่าอะไรเมื่อกี้ตู้หนาวอยู่
อืม
วิ
โอ
อย่าบังชาน
้ อุ้ยชอบอ่ะ
มึงเพลงนี้ดีอ่ะ
ดีมาก
ดี
บีดเบิร์ดทำนองทำนอง
อ่ะไปดิ
เออ โอ้อะไรอ่ะ
มาเลย
รถรถ
รถ
เอาไปแจกของขวัญแล้วไง
รถส่ง
อ๋อ
ก็คือซานตาคลอส
ของ
เป็นแบบซานตาซานตาคลอสมาแทนที่เหรอ
ไง เออก็ที่เขาบอกว่าที่ซื้อตัวใหม่
ไปรักษาเสียงเหรอ
เนี่ยยายชางบินเสียงมันแบบ
น่ารักว่ะ คนนี้หน้าหน้าคุ้นคุ้นอ่ะ
ดูดิ
เฮ้ย
โยนอย่างนั้นเลย
เหมือนขนส่งประเทศเราบางเจ้าเหมือนกันนะส่งของให้ลูกค้าโยนโยนอย่างเงี้ย
โอเค อ๋อล่วงมาเลยค่ะ ต้องตายแล้วป้าทั้งนั้นอะ
มึงล้วงขนาดเนี้ย
แต่ชอบการเอารถมาทำอะไรแบบเนี้ยเธอ
มึงล้วงขนาดเนี้ยต้องหยุดร้องเพลงก่อน จะต้องเก็บคองอเข่าก่อนลูก
เฮ้ยเอา
อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่องไฟนะ
เว้ย
ซิงค์ล้างจานค่ะ
มาตกที่สิ่งบ้านฉันไม่ได้นะ แม่เก็บหม้อไว้ข้างล่างเต็มเลย อุ้ย
อุ้ยยีน้อง
คุณแม่คะ
ขโมย
ทำไมไม่เอาเหรอจ๊ะเขาว่าอืม
อ๋อแนะนำตัวเฉย
ไม่
เออ
เอ้าโอ๊ย
อืมบีดบีด
ฉันอยากเป็นเด็กนี่ เอาไหมจ๊ะ โดรน
อ่า
โอ้
ก็ยายเด็กนี้มันเลิศนะ
เลิศ
มันไม่เรียกแม่มันด้วยนะมัน enjoy ของมันคนเดียวเลยนะ
กับคนแปลกหน้า
จริง
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะมาก
เด็กเออจริง
อุ้ยคนที่คาดว่ามีคนดีว่ะ
เสียงนี้ค่ะไม่ใช่อะไรแจ้งยอดเงินคงเหลือ เตรียมตัวกันเถอะ
ไปที่อื่นไปที่อื่น
ต่อไปจะทำงานต่อไง
ไปงานต่อ
ดีฉันชอบเพลงนี้
ไอ้พวกหนุ่มเคอรี่ ฉันชอบเพลงนี้
ฉันชอบเพลงนี้มาก
ฉันชอบเพลงนี้
ฉันชอบเพลงนี้ฉันชอบเพลงเร็ว
ฉันชอบเพลงนี้
ฉันชอบฉันชอบ
ฉันชอบเพลงนี้
ฉันชอบ
ฉันว่ามันน่ารักฉันชอบฉันก็ชอบ
ฉันชอบฉันก็ชอบเพลงนี้
ฉันชอบกว่าเธอเธอชอบมา
ฉันชอบกว่า
ฉันชอบ
เมื่อไหร่
ฉันชอบตรงเมื่อกี้เลยฉันชอบ
ที่สุด
ฉันเห็นตั้งแต่เมื่อวานที่
ก่อนเธอเปิดมาปุ๊บปีแรกที่ฉันฟังฉันชอบเลยเธอพูดชอบหลังจากฉัน
เป็น ฉันชอบอันดับสอง
เธอต้องอันดับสามเพราะฉันพูดคนแรกฉันชอบอันนี้จริงๆ
ฉันชอบอันดับศูนย์
ฉันไม่ได้ตอแหลฉันไม่ได้ว่าจะอวยแฟนคลับ StrayKids
เธอชอบอันดับที่เท่าไหร่
ฉันก็ไม่ได้อวย
ฉันชอบอันดับที่หนึ่ง
ฉันชอบ
ฉันชอบหนึ่งกว่า
ฉันชอบศูนย์
ฉันหนึ่งกว่าเธอ
แต่ฉันก็ชอบ
แต่ฉันชอบกว่า
ไม่รู้
เออ มันน่ารักนะ
โอเคน่ารัก
พูดไม่ถูกเลยเดี๋ยวก่อนนะ
แรป แรปเหมือนเดิมที่รอคอย
เธอแล้วบีดมันมีเยอะเลยอะ
เอาเพลงนี้ก่อน Christmas
Evil
Evil เนี่ยหรือ Eve หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ตอนแรกเมื่อวานเห็นนะคิดว่าเป็นแบบเพลง special แบบคริสต์มาสเอยก็
ใส
ใช่
แบบ
จิงกาเบ ล
Jingle Bell Jingle Bell นี่อะไรเงี้ยน่ารักก็หลอกไงก็ยังไม่ได้กดฟังก็กะจะรวบตึงสองเพลงเลย
เออ
ก็แบบไม่ได้อะไร
เพราะว่าจริงๆจะต้องบอกว่าเรามีโครงการอยู่แล้วจริงๆตั้งแต่เมื่อวาน
จริงไม่ได้ว่าแบบ อะไร
เอออะไรล่ะ
เราเราอะคอมเมนต์อย่าคอมมาแก้ที่หลังแต่ว่าเอออันเนี้ยก็คือ
เออเออเออ
เออก็นี่คือ StrayKids แหละแล้วก็อย่างที่บอกว่าเพลงเร็วนางทำได้ดี
ใช่
เขาเรียกอะไรอะทำนงทำนองหรือ
เสน่ห์บางอย่าง
หรือคอนเซปต์เพลง
เสน่ห์
อืม
มันอะ มันแบบ
เด็กดื้อเนาะ
มันดีอะ
อืม
แล้ว เอ็ม วี อ่ะ มันทำให้เราไปกับเพลงแบบมากๆภาพก็เลยดูเพลิน
เออ เพลิน
เพลงก็เข้าหูเธอนึกออกมาไม่ได้ว่าอวยมากแต่ว่ามันดีจริงๆเพราะว่าเราชอบอยู่แล้ว
มันดีมันดีอันนี้มันดีมันมันคือ เหมือนที่เราบอกคลิปที่แล้วอะ นางแรปดีทุกเสียงทุกคนแม่งเสือกแรปได้แล้วเสือกแบบเสียงมีเอกลักษณ์เยบางชานอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ยายเลซี่ล็อกซี่ของฉันอะ ชางบินแหละเอ้ยไม่ใช่บางชางบินชางบินเนี่ยเสียงคือแบบ
อ่า จำได้
ตั้งจำได้ตั้งแต่มิลลิแล้วที่เราบอกว่าฉันชอบอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็
ฉันชอบอีกหลายคนขึ้นมาเลยเพราะว่า
จริง
หลังจากที่เพลงที่เราดูเราเราเราบอกคลิปที่แล้วว่าเขาชอบเป็นแผลตรงนั้นหัวฟู
อืม
เออ
ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า พอเนี้ยเห็นหน้าโล่งมาเลย
ดี
ดีน่ารัก
แล้วก็อีกเพลงหนึ่ง WinterFalls เนี่ย
อืม
ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้สิเราเรา
จะเป็นสไตล์แบบ นิ่งๆหน่อย
เราไม่ได้เราไม่ได้ติดตามวงนี้มานานมันก็ไม่รู้ว่าแปลกใหม่สำหรับพวกแฟนคลับเขาไหมแต่ว่าเป็นเพลงช้าเราดูเราเสพแต่เพลงเร็วเพราะไงเรายัง
เออเออ เออความเพลงช้ามันก็เลยลงไปนิดนึงสำหรับเรานะ
มันก็แต่ว่ามันหล่อ มันหล่ออย่างที่บอกว่าอี
หลอกสาวสะอ้าน
อี WinterFalls
จริง
อืม
อ่ะมันดูเป็นแบบอีแก๊งพวกนี้มันดูเป็นผู้ชายปกติอ่ะเป็นเป็นผู้ชายที่อกหักปกติแล้วแบบไม่ต้องไปชกต่อยกับใครไม่ต้องแบบเกี้ยวกาดไม่ต้องมาแบบ
เออ
ปล้นฆ่าชิงทรัพย์ใดๆไม่ต้อง
แยกย้ายกันไป hurt
แยกแยะกันไปเถิดไม่มีแบบ
โทรศัพท์ประจำตู้
แล้วโทรศัพท์อยู่บนตู้แล้วก็อยู่บนดาดฟ้าซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะต้องอยากโทรครั้งหนึ่งเราจะต้อง
อืม
ตอนขึ้นไปดาดฟ้า
ขึ้นไปบนดาดฟ้า
<laughs> กูก็งงเหมือนกัน
ก็เลยเผาทิ้งเลยแล้วก็เดี๋ยวไปบอกทางการโทรคมนาคมว่าให้ไปทำที่ฟุตบาท
จริงดาดฟ้ามันไม่ใช่ที่ตั้งตู้โทรศัพท์
ใช่
อืม
โทรยังไงงงนะ
ใช่เธอ
นั่นแหละแล้วก็อย่างที่บอกไปเขาไม่ได้มีบาดแผลที่หน้า แต่เขามีบาดแผลที่ใจไง
อืม
อุ้ยคมว่ะ
ก็เขาบอกว่าเธอหายไปช่วงหน้าหน้าหนาวไงเธอ
ขึ้นโค้ด อ่องมิวไม่แต่ไม่ขึ้นกราฟิกนะทำไม่ทัน
และแต่ว่าบอกว่าให้เน้นให้เน้นคำนี้
ไม่มีบาดแผลที่หน้าแต่มีบาดแผลที่ใจ
อื
อยากอาสา
ม
ชะนีตัวไหน
ไปเป็นยาสามัญ
ประจำบ้านนั่นก็คือยาทำใจปวดฟัน นั่นแหละดีดีดีซึ่งตอนแรกฉันยังไม่ได้หาข้อมูลมาว่าอันนี้เป็นการ
งงเลย
comeback แหละแต่ว่าน่าจะเป็น special comeback ปะ
แต่ว่า
ไม่ได้เป็นอัลบั้มปะ
เขาอ่ะก็บอกว่าปล่อยเพลงเก่งเหมือนกันนะ
เออใช่ใช่เย็นเนี่ยไม่จมไม่หายไม่ตายลาตินในวงเนี้ย
มาเรื่อยๆเออ
มาเรื่อยๆเห็นเห็นมาสักพักแล้วว่าแบบ StrayKids มีเพลงใหม่แล้วซึ่งดีแฟนแฟน
เพราะว่า วันนั้นที่เราที่เราทำคลิปที่แล้วใช่ไหมเพลงเพลงล่าสุดใช่ไหมที่ฉันบอกว่า
อืม
เขาดูเพิ่งจะปล่อยเพลงออกมาเมื่อสามเดือนที่แล้วคงไม่เร็วๆนี้หรอกแฟนคลับเมนเลยยี่สิบเก้า
ก็ ยี่สิบเก้าค่ะก็แบบ
อีกสามวันมึงรอทำอีกรอบนึง
โอเค
โอเคจะได้ไม่ต้องรอคอยกันนานคอนเจ
ก็ น่ารัก
วาย พี อ่ะเธอ
น่ารักน่ารักก็ น่ารักอะไม่รู้จะพูดอะไรอะ เพราะฉันก็ไม่ใช่ นักวิจารณ์หนังซะด้วยสิฉันไม่ใช่นักวิจารณ์เพลงฉันก็พูดได้แค่น่ารักแหละฉันก็พูดได้ว่าเพราะไม่เพราะ
เพราะน่ารักสนุกอืม
น่ารักไม่น่ารักสนุกไม่สนุกดีไม่ดีชอบไม่ชอบ
ใช่ พวกเราเป็นตัวแทนชาวบ้าน
ใช่
ฉันชอบมาก
หลายคนอาจจะ
เธอชอบมากเหรอ
แต่ก่อนอะ
ฉันชอบมากมันน่ารัก
แต่ก่อนจะมีเมนต์มาชอบชอบแบบมีเมนต์ว่าพวกเราอะไรเงี้ยว่าแบบ
ทำไม
พูดแบบไม่เห็นจะมีข้อมูลแล้วไม่เห็นจะลงลึกแล้วหูถ้ากูลงลึกกูไปเขียนหนังสือวิจัย
ไม่เห็นจะลงลึกขนาดนั้น จริง
StrayKids แล้วมั้ง
เอางี้ มาดูไม่ได้ว่ามาวิเคราะห์
จริงเวลาดูหนังอะดูละครอะกูต้องมานั่งแบบ
อืม
พอด ฉากนี้
ที่อีตัวร้ายมันกรีดเสียงดังแปดสิบเดซิเบลเนี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรเงี้ยไม่ทำไง
จดก่อนแม่ ใช่ ไม่ทำ
กรีดคือกรีดคือโกรธ
เออ
ไอ้พวกนี้หล่ออกหักคืออกหัก production มีหิมะคือหิมะเผาตู้โทรศัพท์คือเผา เผาคือร้อนหิมะคือหนาว ซานตาคลอสคือสีแดง
แค่นี้จะเอาอะไรจากกูหรือว่ากูต้องบอกว่า
เอาอะไรจากกู
โทรศัพท์ตู้นี้มันสื่อความหมายไปถึง
จริง
หัวใจ
เมื่อกี้
ที่บอบช้ำ
ของ ที่บอบช้ำเพราะเห็นไหมตรงกระจกฝั่งซ้าย
เมื่อกี้ที่ โอเค
มันมีเงา
ของตู้ มันแตก
มันมีโค้ดอะไรอยู่เป็นรูปหัวใจ
เป็นโค้ดโคดดี้
โอเค โอเคไม่
เป็นพี่โคดดี้
เธอเห็นไหมเมื่อกี้ตอนที่รถมันร่วงลงมาจากเว
ทำไม
จากเหว
เหว
เหว
จาก
เหว
เหว
เหวอีดอกเหวคือ
เหว รถร่วงลงมาแบบนี้
อืม
ถ้าเกิดว่าตามกฎแรงโน้มถ่วงนั้น
อืม
มันจะต้อง
กล่องจะต้องไม่ออกมาจากรถ
ใช่เพราะว่ากล่องมันจะหนัก
อืม
มันมันจะไม่แบบพุ่งอย่างนี้
มันต้องลง
เอ็ม ซี ยกกำลังสองเท่าอะไรวะไม่รู้ว่าเห็นไหมเราไม่ได้พูดตรงนั้น
แต่นี่ไม่ได้หมายถึงว่าแฟนคลับ Stray Kids มาคอมเมนต์ว่าเราพูดถึงสมัยก่อนที่เราเปิดช่องแรกๆแล้วเราทำแล้วก็พูดของเราแค่นี้แบบน่ารักดีอะไรเงี้ยคนก็ด่า
เออ เราเป็นทาง first impression ละกันมาดูแบบเอาดูกับเพื่อน
อืม แล้วก็ข้อมูลรอบที่แล้วเขาก็มาแก้เยอะหนึ่งก็คือซับที่เขาเขียนว่าถุยถุยถุยอะคือถุยจริง
ไม่ใช่ auto
ไม่ใช่ไม่ใช่ auto เป็นเจวาย
เจ ว ายพีเขาแปลมา
พี ตั้งใจแปลมาให้ซึ่งก็ถุยก็ถุยแสดงว่าคนเกาหลีรู้จักถุย ถุย
เขาก็ถุยทั่วโลกปะ
ใครๆก็ถุยป่ะ
โอเค เธอเป็นแมวเหรอเธอเหมือนแมวขู่เลยอะ เธอเป็นแมวป่าเหรอ
ถุยก็คือถุยก็คือเป็นแบบไอ้พวกผู้ชายแบบ
ไอ้พวกผู้ชายแบบ
นักเลงหัวไม้
เห็นไหมรอบที่แล้วมันถุยไงมันถุยเยอะเดี๋ยวรอบนี้ชะนีเทเลยเพราะว่าถุยถุยใส่คนอื่นน่ะ
เผาเลยเผาแม่ง
ไม่ดีนะเผาทิ้งเลย
นะคะ
อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะก็
คะ
คะ
แจ้งไปแจ้งวัฒนะค่ะ
ไปแจ้งวัฒนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ
นะ
อะไร
อะไรวะ
คะ วันนี้นะคะ
เราสามคน
ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กดกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากติดตาม
นะ
นะคะแล้วก็ มีอะไรช่วงนี้มาก็บอกนะคะ บี ที เอส อะไรก็บอกนะคะ Blackpink อะไรก็บอกนะคะ
ใช่แล้วก็วันนี้น้องอ๋องจะมาบอกโชคก่อน
น้องอ่องจะบอกโชค
น้องอ๋องแนะนำให้ทุกคนถ้าดูถึงคลิปตรงนี้นี่คือโบนัสของคุณ
ทำไม
อุ้ย
อุ๊ย
ไม่น่าเชื่อ
ใครที่ดูถึงนาทีที่
Oh my god
น้องอ่องจะบอกเลขเหรอ
น้องอ๋องจะบอกโชค
อุ้ยอ๋องอ๋องอย่าเพิ่งอ๋องอ๋องต้องรอมันใกล้แล้ว
ไม่ได้อยู่ไปตัดทิ้งมันไม่ไปตามนี้
เอาล่ะล่ะล่ะ
น้องอ๋องจะบอกโชคใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าดูถึงนะคะ น้องอ๋องนะคะ ใครดูคลิปนี้ไปซื้อหวยนะคะ
ช่วง ช่วง อ๋องส่องโชค
ช่วงอ๋องส่องโชคนะคะ ไปซื้อหวยนะคะหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ เพราะว่าน้องอ๋องเนี่ยได้ทำการ เอฟ แผ่นทองนำโชคจากแม่พิมพ์ริพายมานะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
เลขหลังแผ่นทองน้องอ๋องเนี่ยมันคือหนึ่งหนึ่งเก้าน้องอ๋องแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาน้องอ๋องนะคะ ก็นอนฝันนะคะ ว่าน้องอ๋องอ่ะมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วปกติออฟฟิศอ๋องอาจจะต้องตรวจโควิดทุกวันจันทร์ใช่ไหมคะน้องอ๋องฝันว่าน้องอ๋องติดโควิดหน้าออฟฟิศค่ะ ซึ่งโควิดตีไปคะโควิด สิบเก้า ไงหนึ่งเก้าฉันว่าพระเจ้าส่งซิกให้ฉันแรงมาก
อันนี้ฝันหรือเรื่องจริง
ฝันหรือเรื่องจริง
ฝันฝันเรื่องจริงยังไม่ติดเพราะว่า ยังได้กลิ่นอยู่แต่ฉันฉันได้กลิ่นว่าพระเจ้าส่งซิกฉัน
ใช่
ว่าฉันจะต้องถูกหนึ่งหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ใครดูมาไม่ถึงตรงนี้นะคะก็ไม่มีวันรวยแล้วค่ะ
อ้าว
เพราะว่าคุณจะไม่ได้เลขเด็ดจากอ่องส่องโชว์
แล้วถ้าเขาไม่ถูกอ่ะ
เออ
อ่อง ถ้าเขาซื้อแล้วไม่ถูก
ก็ขอโทษได้ปะล่ะ
ก็ เป็นขอโทษนะปะล่ะเราเพราะว่าถ้าถ้าคุณไม่ถูกอ่ะกูก็ไม่ถูกค่ะ
เพราะว่าคนเรามันก็ต้องมี และนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะซื้อนะคะทัก inbox มาที่อ่องนะคะ
ไม่ใช่
อ้าวเดี๋ยวตำรวจมาเหรอ
เรามีนะคะเอกอะไรนะ ชื่ออะไรวะ
ชื่อว่าอะไรนะของเธออะ
เอก
เอกกี้
ใจกี้
กี้มี
มี
มี
โชค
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 เป็น editor ของเรานะคะคนตัดต่อของนางแมวป่านะคะขายอาชีพเสริมนะคะยุคนี้เนาะเขาต้องขายหวยค่ะ
ใช่ ออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ออนไลน์มังกรฟ้านะคะเอกกี้มีโชคเดี๋ยวเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ใต้
เหมือนเอกกี้มีโชคมาซื้อแล้วเลยอ่ะ
คอมเมนต์ จริงเหมือนแล้วก็นี่คือโฆษณานี่เปิดเผยนะคะคือสปอนเซอร์ของเราเจ้าที่สองนะคะคือเอกกี้มีโชคมังกรฟ้านะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราลงคลิปเราลงคลิปวันที่ใกล้ใกล้หวยออกอ่ะมันทำไงได้อ่ะ
ให้หวยออกนะคะ มันอะค่ะพอละ
หรือหรืออีกนิดเดียว
อะอะไร
ถ้าคุณมีเลขอะไรคุณก็พิมพ์ไว้แค่นั้น
เออ
เพราะว่า
ไอ้นี่หยอกตำรวจรวบทั้งกูสามคนแล้วก็ไอ้นั่นนะ
ไม่ค่ะเรา สลากกินแบ่งรัฐบาลเธอ
เออมันแบ่งแบ่งโชคกันมาฉันไม่ได้ให้
เออ
บอกทุกคนงมงายนะฉันแค่พูดว่าฉันจะซื้อหนึ่งหนึ่งเก้าจะซื้อตามก็ซื้อไปไม่ซื้อฉันก็ไม่บังคับ
เออแต่ถ้าซื้อทักมาที่ inbox ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
อยากรวยถ้าทุกคนอยากรวยนะคะ
ไปแล้วค่ะ
ดูใต้คอมเมนต์ค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ
กดที่ลิงก์นะคะ
กดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า